เป็นการแกงแบบกะทิข้นๆนะ ตัวน้ำแกงอะค่ะเขามีความเข้มข้นมีความมัน นี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะข้าวสวยร้อนๆมา หมูทอดมาปลาเค็มมา โอ้โห เลิศค่ะ เมนูนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำนี่เลยค่ะ เมนูแกงกะทิฟักทองใส่หมูฟักทองค่ะ วัตถุดิบหลักนะคะ นี่วันนี้นะคะการได้ฟักทองมาเสร็จแล้วการก็ล้างโดยการใช้สกอตไบรท์อะค่ะถูที่เปลือกเขาอะเนาะล้างเปลือกให้สะอาดเลยพันข้าวตอกนี่เปลือกเขาจะบางนะคะ ไม่ปอกเปลือกนะ การจะแกงทั้งแบบนี้เลย นี่แล้วก็หั่นให้ชิ้นแบบนี้เลยนะคะ เวลาแกงให้ชิ้นใหญ่ๆหน่อย แล้วก็เวลาหั่นต้องหั่นให้ชิ้นเท่าๆกัน เพื่อที่ว่าพอเวลาสุกเขาจะได้สุกพร้อมๆกันนะคะ ของการใช้นะคะประมาณครึ่งกิโลกรัม หมูนะคะ วันนี้นะคะการจะใช้เป็นหมูสันคอเขาจะมีมันแทรกในเนื้อแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะใจเรื่องความมันนะ สามารถใช้ตัวหมูสามชั้นได้ แต่ทีนี้การคิดว่าถ้าเกิดการจะใช้หมูสามชั้นใช่ไหม อันนี้เป็นแกงกะทิแล้วเขาจะมีความมันมากเกินไป ไม่ดีต่อผู้สูงวัยเนาะ <laughs> แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ การจะใส่ใบโหระพานะคะ เพิ่มความหอมของการใช้วันนี้นะคะ 5 บาทค่ะ กะทิกล่องเพื่อความสะดวกสบายและรวดเร็วนะ จะใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ ประมาณ 2 ขีดค่ะกะปิค่ะ นิดหน่อยค่ะ 1 ช้อนไม่พูนมาก ไปค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ภาชนะที่การใช้การจะใช้กระทะค่ะ เป็นภาชนะสำหรับแกงให้เพื่อนเติมน้ำไปค่ะ เติมน้ำไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณ 1 แก้วนะคะ นี่ปริมาณ 1 แก้วประมาณนี้นะคะ เนื่องด้วยกะทิกล่องอ่ะเขาจะเป็นหัวกะทิเขาจะมีความข้นเยอะ แต่ทีเนี้ยพอเวลาการแกงอ่ะการจะใช้หางกะทิผัดกับพริกแกงเนาะเพื่อที่ว่าจะไม่ให้เขาแตกมันมากเกินไป แต่จริงๆแล้วอ่ะแม่การสอนพ่อการสอนที่บ้านมาก็คือเขาจะให้ใช้หัวกะทิผัดพริกแกง แต่ทีเนี้ยการอ่ะไม่อยากจะให้เขาแบบมันมากแตกมันมากการก็จะใช้ตัวหางกะทินะคะ ในการผัดพริกแกงแทน เนี่ยค่ะเราก็เท กะทิลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะได้หางกะทิ แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าหางกะทิแบบใสเจียวเหนียวนะ ก็ยังมีความข้นอยู่นะคะ เพื่อนๆสังเกตดู นี่ก็ตั้งให้กะทิเขามีความร้อนนิดนึง นี่ค่ะ หางกะทิเริ่มเดือดนะคะ ให้เพื่อนใช้พริกแกงค่ะ พริกแกงเผ็ด แกงง่ายๆเนาะปรุงน้อยๆ ไม่ต้องปรุงเยอะก็อร่อยได้นะคะ ใช้ไฟกลางในการผัดนะคะ อีกหนึ่งเมนูร้านข้าวแกงต้องมีเนาะแกงฟักทองนี้ ใส่หมูใส่ไก่แล้วแต่ชอบ อันนี้ก็จะเป็นเมนูโปรดประจำบ้านกันน้องชายกันจะชอบกินมากเมนูนี้ เนี่ยค่ะ ผัดพริกแกงนะคะ ให้ได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะ นี่ ถ้าเห็นว่าตัวพริกแกงเนี่ยกับตัวน้ำกะทิพอผัดไปแล้วสักพักหนึ่งเขาจะมีความกระโดดกระเด้งเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้ไฟอ่อนลง เบาไฟลงนะคะ ถ้าเกิดเขาเดือดมากแล้วพอเวลาเขากระเด็นมาโดนเรา เจ็บมาก <laughs> จะบอกให้ใครช่วยก็ไม่ได้ เนี่ยค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งค่ะ ให้ตัว พริกแกงอะค่ะเขาหอมโชยขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ ของการผัดแค่พอหอมๆเนี่ยค่ะ ถึงจะเป็นหางกะทินะคะ ให้เพื่อนสังเกตดูนะ เขาก็จะขึ้นเงาๆมาแล้วนะคะ เนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกมันมา ถามว่าเขาแตกมันไหม เขาก็แตกมัน แต่ว่าด้วยความหัวกะทิอะ ความมันของกะทิอะ เขาก็จะเจือจางลง เขาก็จะเห็นเป็นมันแบบเงาๆน้อยๆ หอมได้ที่แล้วนะคะ เห็นเป็นเงาๆแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ก็จะเอาหมูลงไปผัดกับพริกแกงนะคะ บอกเลยค่ะ กระทะใหญ่อีกแน่นอนเมนูนี้ ปริมาณหมูที่การใช้วันนี้นะคะ ก็จะใช้ประมาณ 3 ขีด หรือเพื่อนๆจะชอบกินฟักทองเยอะๆ ไม่ชอบหมูสามารถลดปริมาณลงได้นะคะ จังหวะนี้นะคะ หมูเริ่มสุกค่ะ ให้เพื่อนนะคะ เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาค่ะ ก็จะใส่น้ำปลาลงไปประมาณ 1 ช้อนนะคะ ค่ะ ให้ผัดให้เขาหมูเขามีความสุกนะคะ สักระดับหนึ่งค่ะ จากนั้นเพื่อนใส่ฟักทองไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็ให้เพื่อนเติมกะทินะคะ ที่เหลือลงไปค่ะ ก้นกล่องแบบนี้นะคะ เขายังจะมีความข้นๆอยู่นะ ให้เพื่อนเติมน้ำลงไปค่ะ ในกล่องเนาะ เนื่องด้วยความเสียดาย สักประมาณ1แก้วก็พอนะคะ แก้วน้อยๆ ไม่ต้องเยอะเนาะ เนี่ย แล้วก็ให้เพื่อนขยอกน้ำแบบนี้ค่ะ น้ำหก แบบนี้ค่ะ แล้วก็เทใส่ลงไป เนี่ยเห็นไหม เขาก็ยังมีความข้นอยู่นะ กะทิก้นกล่อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อนต้องระวังนิดนึงนะ อย่าใส่น้ำลงไปเยอะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวน้ำแกงเราอ่ะจะใส่จ้งเกินไป มันจะไม่เข้มข้นนะคะ นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นี่เลย ทำการเคี่ยวไปเลยค่ะ เคี่ยวจนให้ฟักทองนะคะ เขามีความสุกค่ะ นี่เห็นไหม กระทะใหญ่ๆเลย อย่างที่กันบอก ปล่อยเดือดเลยค่ะ แต่อย่าให้เดือดพล่าน อย่าให้เดือดแรงนะคะ ค่ะ พอเดือดมาได้สักพักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสกันค่ะ ตอนที่การรวนหมูนะ การเติมน้ำปลาไปแล้วนะคะ การจะตัดเค็มนะคะ ด้วยน้ำตาลปึกค่ะ นิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าในตัวฟักทองของเราก็จะมีความหวานอยู่แล้วเนาะ นี่แป๊บเดียวค่ะ ฟักทองเขาก็จะนิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ปกติอะถ้าเกิดเราเลินมากเกินไปอะตัวฟักทองเขาจะนิ่ม แล้วเขาก็จะละลายไปกับน้ำหมดเลยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆต้องคอยระวังนะคะ ให้เพื่อนๆชิมรสดูนะคะ ชิมรสชาติดู การปรุงรสไปมีน้ำปลา แล้วก็มีตัวน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าว ของการกันว่าอ่อนเค็มไปนิดนะคะ การจะเพิ่มเป็นเกลือค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ รสชาติของการได้ที่แล้วนะคะ บอกแล้วการจะไม่ปรุงอะไรมาก อ๋อ การลืมบอกนะคะ กะทินะคะ การจะเทเอาไว้ส่วนหนึ่งนะคะ นี่เลย เป็นกะทิกล่องนะ การจะหยัดไว้นิดนึง สักประมาณ1แก้วได้เนาะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ นี่ค่ะ ต้องคอยหมั่นระวังนะคะ ตัวฟักทองเขามีความนิ่มนะคะ เดี๋ยวก็ใช้ได้แล้วค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ฟักทองอ่ะ การอ่ะจะไม่ให้นิ่มในกระทะ ไม่ได้ให้นิ่มแบบให้เดือดจนฟักทองนิ่มไปเลยนะคะ แต่จะไม่ปล่อยให้ฟักทองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟักทองผุย ฟักทองแบบเละ แล้วก็ถึงจะปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวการกะว่าฟักทองอะค่ะ เกือบเกือบสุกแล้วใกล้ๆสุกแล้ว เริ่มนิ่มแล้ว การก็จะปิดแก๊สเลย แล้วการก็จะเอาฝาหม้ออบไว้ แล้วก็ทิ้งไว้อะค่ะ ด้วยความร้อนของน้ำแกงนะคะ เขาก็จะทำให้ตัวฟักทองอะค่ะ เขาสุกขึ้น แล้วก็จะพอดี จะนิ่มพอดีนะคะ ไม่ถึงกับเละ เนี่ยค่ะ รสชาติจะออกเค็มๆนะคะ เค็มๆ หวานๆ หวานด้วยหวานด้วยของเนื้อฟักทอง ตัวฟักทองนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ฟักทองของการเริ่มมีความนิ่มแล้วนะคะ นี่ ดูนะคะ เริ่มมีความสุก เริ่มมีความนิ่มแล้วนะคะ เสร็จแล้วนี่เลยค่ะ หัวกะทินะคะ ที่การหยัดไว้นะคะ การก็จะเอามาใส่เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เพิ่มความข้นให้กับน้ำแกงของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีสันก็จะน่ากินแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็รอให้ตัวน้ำแกงนะคะเขาเดือดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็นี่เลยค่ะ อันดับสุดท้ายใส่ใบโหระพาเลยค่ะ โรยเลยนะคะ บอกเลยค่ะตอนนี้นะคะ ชวนหิวข้าวมากเลยค่ะ <laughs> หอมมาก กระจายนะคะ ให้ตัวใบโหระพาเขาสุกนะ เขาจะได้ไม่ดำไม่คล้ำ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆมา หมูทอดมา ปลาเค็มมา โอ้โห เลิศค่ะ เมนูนี้ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงกะทิฟักทองใส่หมูของการนะคะ เมนูบ้านๆค่ะ แกงให้กะทิเข้มข้น แม้จะเป็นกะทิกล่องก็สามารถเข้มข้นถึงกะทิได้นะคะ แล้วก็ฟักทองนะคะ สุกนิ่มกำลังดีไม่ถึงกับเละนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องแกงแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งเมนูบ้านๆนะคะ ที่ทำง่ายๆค่ะ นี่น้ำแกงนะคะ จะมีความข้นมากเลยค่ะ จะไม่มีความใสเจ้าแนวนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆนะคะ อยู่กับบ้านมาฝากกันอีกค่ะ รอติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ